สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ในช่วงเวลาวันที่ 5 ถึง 11 ตุลาคมนะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละวันจะเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่ม ที่วันแรกก็คือวันอาทิตย์นะคะ การงานการเงินสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ดวงชะตานะคะทำนายคร่าวๆนะคะ 5 ถึง 11 ตุลาคม การงานดี การเงินดี แล้วก็สุขภาพดีนะคะ ก็ถือว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ดวงคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ถือว่า ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานการเงินของคนวันจันทร์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ การงานการเงินนะคะ ถือว่าดีแต่สุขภาพนะคะ สุขภาพคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ 5 ถึง 11 ตุลาคมนะคะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ อาจจะ เจ็บป่วยกระทันหันนะคะ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ ก็การงานดีการเงิน ใช้ได้ แต่ว่าสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เกิด ดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในวันที่ 5 ถึง 11 ตุลาคมค่ะ ต่อไปเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ การงานของคนวันอังคารนะคะ ก็ มีเรื่องให้กลุ้มใจนะคะ มีเรื่องให้ต้องคิดต้องแก้ไข การเงินในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับคนเกิดวันอังคารนะคะ ส่วน สุขภาพกายและจิตก็ถือว่าในสัปดาห์นี้ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ เป็นห่วงเรื่อง การงานกับการเงิน ของคนที่เกิดวันอังคาร ในสัปดาห์นี้ต้องมีเรื่องให้ต้องคิดต้องแก้ไขนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคารในวันที่ 5 ถึง 11 ตุลาคมนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนะคะ การงานการเงินของคนวันพุธนะคะ ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ การงานนี้ทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานนะคะ มีความเดือดเนื้อร้อนใจนะ คือไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ โชคลาภอะไรก็ไม่มี ก็ ให้มีสติเลยนะคะในสัปดาห์นี้และสุขภาพก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธค่อนข้างที่จะแย่นะคะดังนั้นก็ มีสตินะก็มีสติทุกๆวันนะคะก็ประคับประคองชีวิตตัวเองไปนะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะระหว่างวันที่5ถึง11ตุลาคมของคนที่เกิดวันพุธนะคะเป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ การงานของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ ดีมากนะคะดีก็ทุกอย่างเป็นไปได้ดังใจนะ ก็โอเคมากนะคะ ส่วนการเงินนะคะ มีเรื่องคดโกงทะเลาะวิวาทหรือว่า บาดหมางกันเรื่องเงินเรื่องทองนี่แบบ สุดๆเลยนะในสัปดาห์นี้ การเงินของคนวันพฤหัสนะ ส่วนสุขภาพก็ถือว่า ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ ดวงชะตาของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้คือ5ถึง11ตุลาคมนะคะเป็นห่วงเรื่องการเงินนะคะระวังการคดโกงนะก็ให้มีสติเนาะในการจับจ่ายใช้สอยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ การงานของคนวันศุกร์นะคะถือว่าดีนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีการงานของคนวันศุกร์อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ส่วน การเงินนี่ก็นะคะ มีเรื่อง ให้ต้องจับจ่ายใช้สอยเงินในทางที่แบบน่าเสียดายเนาะไม่สมควรต้องคือ เสียทรัพย์นะคะเสียทรัพย์ในเรื่องที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็ สุขภาพถือว่าดีนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องการเงินนะคะคนที่เกิดวันศุกร์ระวังเสียทรัพย์หรือว่า ทรัพย์โดนขโมยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ โดยรวมแล้วน่าเป็นห่วงเรื่องการเงินนะคะสำหรับ คนที่เกิดวันศุกร์เป็นการทำนายดวงชะตาแบบคร่าวๆนะคะ วันที่5ถึง11ตุลาคมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ การงานของคนที่เกิดวันเสาร์นี้ค่อนข้างที่จะลำบากใจนะคะแย่มากนะ มันเหมือนว่าระอุอยู่ในใจเนาะไม่ค่อยมีความสุขในที่ทำงานเลยนะ ส่วนการเงินก็น่าหนักใจพอสมควรนะคะการงานก็หนักใจการเงินก็หนักใจส่วนสุขภาพก็ไม่เป็นดั่งใจนะคะป่วยออดๆแอดๆนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ ดวงของคนที่เกิด วันเสาร์นะคะในสัปดาห์ที่ วันที่5ถึง11ตุลาคมนะคะการงานการเงินแล้วก็สุขภาพค่อนข้างที่จะแย่นะคะ ก็ ก็สามารถที่จะฟันฝ่ามันไปได้เนาะ ก็เป็นการทำนายแบบคร่าวๆนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ในวันที่ 5 ถึง 11 ตุลาคมนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ